โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EasyMan อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนตีบอสตัวใหม่นะครับผมกิจกรรมใหม่ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนี่เป็นบอสเกียโรเกียโรนะครับผมนะหลักการในการตีนะครับในบอสเกียโรเกียโรนะครับผมก็ตีได้วันละรอบนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณตีแล้วเนี่ยมันจะมีรางวัลแบบนี้นะครับผมขึ้นมาให้กับทุกคนนะฮะก็จะเป็นรางวัลเซตอุปกรณ์อันใหม่นะครับรวมถึงการปรับด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของเกียโรเกียโรนะครับเราจะจัดทีมตีทั้งหมด3ทีมนะครับทีมแรกเราจะจัดเป็นทีมกัดกร่อนกับเผาไหม้นะครับทีม2จะเป็นกระดูกหักสีเหลืองสีแดงนะครับใส่มาให้หมดเพื่อที่จะ debuff นะครับแล้วก็ทีมที่3ครับจะเป็นทีมตีบอสกิลปกติเลยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมมาตีบอสโบลอสเหมือนกันเลยนะครับ โอเคตัดมาตรงนี้นะฮะตาแรกเราก็จะตีเผาไหม้ไปรัวๆเลยนะครับกัดกร่อนใส่ให้หมดนะครับ ตาที่2ก็จะเป็นในส่วนของกระดูกหักครับใส่รัวๆเพื่อที่จะมี debuff ด้านขวามือนะครับทำให้บอสเนี่ยกากลงนะฮะ ต่อมาก็เป็นการตีบอสนะครับเหมือนกับที่เราตีบอสกิลเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ จบมานะครับผมได้150 ล้านนะครับผมนะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วกับการตีบอสตัวใหม่นะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เจนอสเข้าเจอกันแต่เช้าเลยจ้ะ